สำบายดีพี่น้อง มีแม่อย่าบ่ข่อยได้แม่เกิบข่อยเสียข้างหนึ่ง
ว่าสิบอกพ่ออีพ่อไปก่อไฟน่ะเห็นบ่ ใส่ขั้น
เออ
ไม่
กำลังตากผ้า
ไม่ใช่ลูกไปกินไก่บ้านพี่น้อง
นี่เด้ ใกล้ๆนี่ เพิ่นเอิ้นอยู่บ่ทันได้ไป
หลังใด
จักแต่ว่าเพิ่นว่าหลังที่สองว่าซั่น เกือบข่อยจอดอยู่ปั๊มน้ำมันเฮีย เหลือข้างเดียว ปั๊มน้ำมันใกล้ๆ
เจ้าเตะลงบ่
บ่ถอดแล้วประตูข่อยบ่ทันได้ปิดมันสิเลยสิตกลงมื้อใดบุ
เป็นเอียงออกจังว่าน่ะครับ
ว่ารถลำโพงเรามันสิฮอด ฮอดใส่ ว่ามันขึ้นไปมันขาวๆ
ไปเลยมือเลือดเหรียญใกล้แล้ว
ครับ
ฝนตกบ่ครับ
ตกแล้ว
ตกน้อยหนึ่ง
แต่ว่าตกมาสาวมา4 ทุ่มกว่า
ครับคือกันเหรอ
เออ
อยู่นี่ก็ตก
เศร้าเลย
สอดแจ้งเลย
ครับ
แรงกอดฝนเลย
แต่ว่ามาวัด
เรื่องกับมวย
เนี่ยอยู่เนี่ย
ขยะหลาย
วัด
ไงจะโทรถามแล้วดู เห็นบ่
ทั้งหมดอ่ะ
เออ แล้วคือไปโดด บ่ไกลเด้อล่ะ
ก็ลมนี่เนาะ เอาเดี๋ยว เข้ารถมาได้ทัน
ออกไม่แล้วมันปักท้องไว้มันหมดภาค
ฝนก็ตกดี
มันต้องอยู่ทางหลัง ครับ พอเวลาฟ้าฝนมากมัน ของ พันนี่เป็น
เด็กก็ตากผ้า
จอด
คืนนี้ค่ำ
ว่า คนละไปดิ
บอกทางนี่ก็ได้นี่ครับ
งานบ่
ถนนนี่ครับ
แค่ข้าวไปอยู่ติ
บ่มี
หาบรรยากาศ
ไม่ข้าวไว้อยู่ทางนี้นะ
การตั้งมันจะได้เที่ยวอ่ะ
ตะกี้ หมอลำเพชรลำเพิ่นมันก็จอดรถบ้านคนนี้ครับ
เออ
นี่เพชรลำเพิ่นกับวีรพงษ์กับมาเลย ขณะอื่นท่านนี่มาเลยจ้างสาวน้อย3 ปีก็ได้อย่างเดียว ค่าโควิด
ข้ามแล้วข้ามอีกจ้างเงิน
ถามแล้วครับอีกเสียเงินประกันอะไรเยอะเหรอ
แต่จากราคา200,000กว่าจนขึ้น300,000กว่า
แม่นครับ สักปี62 63เหมือนเนาะ
เอาไปยังท่องอยู่บ้านบ่เงิน
อยู่ครับอยู่
ทางไหนดิเนี่ยเราหลังไหนก่อน
โอ้ย
ทางหมู่เก่าครับ ทางพุ่นดิ
เอ้ยนั่นเด้เฮ้ย แม่นพ่อใหญ่มอดบ่ผู้ใดน่ะ
เราไปอยู่น้ำสาวน้อยแล้วว่าอยู่2-3 ปีแล้ว
เนี่ย
โอ้ยบ่แม่น บ่แม่นพ่อใหญ่มอด
จ้างได้แอนอยู่หมดแล้วจะมา
มันได้บ่ที่เฮาให้เพิ่นน่ะ
ได้อยู่ดอกได้
เดี๋ยว เพิ่น
เออได้เฮากำชับ
เห็นบ่ล่ะเฮ้ย
เฮากำชับพื้นที่แหม เออเฮากำชับพื้นที่จากนั้นมานี่
เพิ่นวิธีอยู่ช่วง
มากินข้าวบอกเลามาไปกินข้าว
เอออยู่นี่แม่นของเพิ่นหมดน่ะ
เนี่ยเพิ่นกำลังเอาวิธีลง
เพราะว่า เออแต่ว่าต่อไปหันก็แม่น
แต่ติ๊กต้องมีแนวแหลกเปลี่ยนได้เห็นอยู่
นั่นไป
สิเอาอิหยัง
เอาหันวางใส่กัน
เจ้าสิเอาอิหยังอ้ายมาไปกินข้าวนั่นเปียง
หามขึ้นอยู่กับรถลำโพงอย่างเดียวแต่
ลำโพงแล่นไป วิธีเฮ็ดน้อยเฮ็ดใหญ่ก็ได้บ่
บ่ครับบ่ ไปเห็นมาตรฐานเก่าบ่แบบมันนั่นนี่ขึ้นสร้างขึ้นยังบ่ได้เด้อคันมันน้อย ฮอดไส พื้นที่เหลือซ้ำนี่ติ
หมอลำบ่มีหม่องอยู่ได้ป่ะ
แง่กันอยู่ทางนี้เลย แง่บ่ได้แล้วครับคน300
ไปทางของน้ำนะ
คุยห่าง
ใกล้น้ำ
ไป ในรถเรายางข้างในเงี้ย สลับรถมายางใช้ก็
คุณสี่วิธีว่าคุณ
ทำไป งานครับนี่เพียบเราเนี่ยเพีย เอามาพี่แหลมพี่มาวัดเขาอยู่พี่นี่ นี่ มองว่ามัน นี่มันยัง บ่ได้ครับมันจะมียื่นหน้าไปอีกนี่
มันมีฟ้อนายอีกเด้พ่อ
กลางรถว่าจะได้กลางเวทีได้คนเบิ่งบ่เบิ่งบ่ได้เกี่ยวขายบัตรแหกกันหมดแล้ว
โอ้ยเบิดยังนี่
เท่าใดก็ซ้ำแต่ละบ้านแต่มาบ้านละ500ละพันคนนี่มันสิมีหม่องอยู่ติ
เออบ่เป็นหยังหรอก
เฮ้ย
ว่าจะต่าง
เอาเฮ็ดจังได๋ว่าได้กลางได้เฮ็ดจังได
ผู้ใด ผู้ใดมาก่อนก็เบิ่งก่อนเท่านั้นล่ะเนาะพ่อมัน
เออผู้ใดบ่อยากมาก็มาตัวบัตรก็ให้แล้วเงินเขาแล้วแหม
คือว่าล่ะมันธรรมดาล่ะมันแคบเนาะพ่อเนาะมันพื้นที่น้อย
จังหมู่3นี่ เฮียนละ5บาท5บาทหมู่1อีก หมู่9อีกเต็มแล้วแต่3บ้านเนี่ยสามารถหมดหนัง
ผู้ใดมาก่อนผู้นั้นก็ได้เบิ่ง
แล้วอีก7 หมู่บ้านบ้านละ200 200เออบ้านละ200 300มันจะเต็มตัวผู้นั้นก็สิไปสนอีหยังเที่ยแต่คนเอาก็แม่นตัว มันสถานที่มันจำกัดแม่เนาะ
แม่นแม่นอยู่พ่อ แม่นอีหลีนั่นล่ะพ่อ
แต่แม่นชาวบ้าน คัน10หมู่บ้านเข้ามานี่มันบ่มีหอนหม่องอยู่พุ่นเพราะว่าบัตรก็ให้เขาเจ้าไปหมดแล้ว
แม่น
เออเงินก็ได้เอามาแล้ว
<laughs>
เอาโลนี่บ่หมอลำค่าหมอลำโลนี่ใช่เอานี่เลย
ปีนต้นไม้เบิ่งก็ได้ดอกพ่อ
มันก็แม่นตัวเนาะ โอ้ยบ่ไปสนนี่หยัง
ปีนต้นไม้เบิ่งก็ได้ดอก
ให้ตัวให้ขายบัตรอยู่มื้อแลง
มันแคบเนาะ
เออโอ้ดีหลายเอาเงินมา
พอแล้วเนาะปล่อยเขาเลย
เออสนับสนุนเท่าไหร่
เขาฟรีเลยติพ่อโอ้ยพ่อคือใจ
จังได
สปอร์ตแท้วะ
สันตบ้านเฮามามันก็เต็มแล้ว
ไปเสียค่า
บ้านนี้แสนเท่ากับบ้านบ้านนี่บ่ใหญ่บ่ดิจักหลังคากัน
ที่หมู่บ้าน
หมายความว่า10หมู่บ้านนี่ ให้เขาเจ้าหมดทุกครอบครัวเนาะ
โอ้วางเป็นครอบครัวไปเลย
เออหมู่บ้านละ อันแต่ละเฮียนนี่บ้านละ5บาท5บาท5บาทข้างนอกก็2บาทบาทหนึ่ง2บาทไป
ขายบัตรแข็งได้หลายปานใดแล้วพ่อ
ตั้งแต่3หมู่บ้านนี่บ่แม่นได้เงิน300,000แล้วติ
ป๊าด
เอ้า
แต่บ้านเจ้าของเนี่ย
มันได้ตามเป้าบ่ว่าบ้านละ5ครอบครัวละ500ตามเป้าว่า3บ้านนี่
อ๋อถ้าหมู
มันก็มีหน่อยมีหลายกันธรรมดาล่ะ
หนึ่งก็ได้สามหมื่นกว่านี่หมู่สาม
มันหมู่บ้านใหญ่เนาะบ้านใหญ่
คือว่าหมู่บ้านละหาเสีย5บาทไปเฮ็ดหยัง
ถ้าหาคนละ500มัน500มันถูกค่าพี่เสีย 3,000หนึ่งมันขาดได้
บ่ฮู้ล่ะสู้บัตรไปได้กูไล่
บัตรละจักบาท
ไล่เลยไปไล่เลย
บัตรละจักบาทพ่อ
เออ ผู้ให้เจ้าข้างนอกแบบมาจังได๋ว่าอันก็500 500 บาท
500 หมู่
โอ้ย แดด
มามา
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง จักเพิ่นกำลังเคลียร์กันอยู่ล่ะ สถานที่มันแคบ ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ก็แล้วแต่เพิ่นล่ะ แล้วแต่เจ้าภาพ
หาเห็ดเพาะดิ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง